ด้วยศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ในปีนี้เราได้รับแรงบันดาลใจจากมาลัยข้าวตอกบ้านฟ้าหยา อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มาสร้างเป็นสัญลักษณ์บนเวที มาลัยข้าวตอก สัญลักษณ์แห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ประเพณีทรงคุณค่าที่ชาวยโสธรภาคภูมิใจ นอกจากนี้กระติบข้าว ข้อง และไส ยังสะท้อนภูมิปัญญาพื้นบ้านอีสาน เป็นเครื่องมงคลแห่งความอุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรือง หมอลำอีสานนครศิลป์ เวทีอันทรงเกียรติที่คนหลายร้อยชีวิตได้ขึ้นมาทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างสง่างาม เวทีแห่งนี้สร้างสรรค์ในโทนสีทอง ชมพู เงิน ประดับด้วยผ้ากาบเพชรและกระจก สะท้อนความเป็นอีสานที่ทันสมัย ในรูปแบบแสง สี เสียง ที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณแห่งภูมิภาคนี้ ทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาของกราบแผ่นดินอีสานที่ทำให้มีอีสานนครศิลป์ในวันนี้
พ่อแต่หมอละมวนมวนสมพ่อควันสิส่วนว่าปะลำปะลามาจาเว้าคนไว้ใส่เปิดวง มุ่นปฐมว่าเข้าโค้งเข้าห้วนกองจังหางหมาข้าสิจากความนิทานมาไขขานในวันนี้ อีสานนครศิลป์ได้ตื่มเต่าเติมต่อการแสดง มาแถลงแป้ให้ผู้ฟังได้ยินตองทันเอ้ย
โอ้ โอ้ยฟ้า เอ้ยฟ้า ห้องตึง ข้ามเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดท้องไผ่ฟ้าเป็นสีครึ้มเครือ หัวใจน้อง ห่วงแต่ น ห่วงแต่แฟน โอ้ยนา อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เมษายนกลายไปแล้ว พฤษภาพัดมาต่อ ฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากะโป่งมา พวกชาวนากะเตรียมไว้คันไถกับคาด คันเสือกไว้สิไถดำดอกพุดนา ฟังเสียงจ๋าคนเฒ่าสู่เอ้ย ฮอดมื้ออื่น พ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยง เจ้าปู่ตา
ลมแรงลวงลงรอทงบาดเขาเดือนสาม คนเทียงทองคำ คนปลูกแต่งขามงามวางกลางทง กองแห่แหนหอมย่อเครื่องบูชามาองค์ลง กองตีต้อยกองกองต่อโตที่ตรงแท่นพินหินตรงทรงตรง กองหมากกะโลงกองกัน ฮอดวันมือออกใหม่เดือนสาม ถึงยามฤดูเปลี่ยนเวียนที กบบ่มีปาก นาคบ่มีหูขี้ มือที่บ่ตก มือจมบ่ลง เสียงคายปลายฟ้า จอกเสียงห้องมาข้ามหน้ากระทง ถ้วยปักฟ้าว่ามีประสงค์ สิปันคนลงหินบนสำไก เอากาหน้าไออวยไอเอ้ยห้องเอาหวน คนเก่าเท่ากินยานพกา ห้องมาว่ายามลมลอยต้อง สำแสนสรรพสิ่งของคุ้มค่าวาสากา ที่พานพาขันหากยอมาแล้ว สิเชิญแม่โพธิ์ทรงแก้ว เจ้าก็นอนหวยมา
ว่าเด้อนะแม่เอ้ย เชิญเยอะ เชิญมาลงมาเข้ากลางปะนันคงครัว คงไทยสิ้นไหมคำทรงโส ตุกแทบเขินผ่านข้อเขียนคอ ถ้ามาเสียงเสียงซองสิเชิญว่าเอาขวัญนะแม่เอ้ย
ดดี ขอเมื่อฟ้าทางเก่าเดือนสามข้ามล่วงมาแล้วของมื้อนี้วันนี้ สิ่งคุณขวัญอัญญาแม่สีวาสีโคโสแก้ว ขอเสร็จเสียงแต่งแปลงนี้แล้วว่ามื้อนี้วันนี้ เป็นเทือที่อันพระจันทร์จอมเจ้าแจ้งแจ่มจังฟังบ่แจ้งบ่เรื่องบ่เรื่องเรื่องสองเฮืองเกียงไกล ทะเลืองคำใด ออกไม่เดือนสาม เดือนหงอามโอ โอ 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 วันนี้ เป็นมือกบบ่มีปากนาคบ่มีห้องขี่มาขามปอมแสนสมกระหวาน เป็นเมื่อจ้าแม่มันออกแบบข้าวคบกงไกลหัวตะไคร่ออกดอกเป็นมือผุยขอบโลกหน้าผู้ซ่ายาแม่โคตรโสเป็นมือโตปังสัพพะดิถีถึงที่มหาเลิกเป็นมือเบิกมือแหกจังแต่งไหวว่าควรสา ธุ
เจ้าผู้แก้วนี่เจ้าพนังพิงอ่อนเจ้าผู้จรจ้าของสถานพวงพวงแฟนตกว่าแขวนขอบพันเมืองคนตั้งแต่ข้าวคนบนปานันมาหางเต้าสืบจนเท่าที่เขาทำที่กับวันและดังแม่ไว้ตาไปให้หน้าใต้สายฟ้าจนว่าของแล้วจับของก็เจ้ากำเอาเหล่ามาเคยไว้ ของใจให้ขาดใช้ในทีแล้วปากไว้เป็นยอดใช้ในทีแล้วค่อยหนีลอยต้องนำฝาดสัตว์ลงเม็ด รีบงเดือดาดน้ำเลือดเขาก็ผ่านวันเถิงของปล่อยเอาไว้จังย่อแม่ให้อย่าเกียดผมเมืองคนสันเดแม่เอ่ยจังว่าเคยปากเว้าฝันเจ้าจงมา จังได้ว่าคนสองแก้วผู้ขวัญขอให้มายาให้ละมา เป็นสีสว่างสดียังมีนิมิตให้มาเป็นจอมเจ้ายาแม่นางคิงบางเนื้ออ่อน ขวัญเจ้าอ่อนนี่แม่เอ้ยเจ้าผู้ขวัญอ่อน ใจจอนมาละแม่จากเขาให้คืนเจ้า ลาเฮินกุงกล่าวว่าเซินพรแม่โคสุแก้วเอวไหวไหวว่าฟังยังดีแล้วผู้แนวผู้ยามอีแม่เอ้ยจะมาฟังเอ้ย มาเยอะฟังเอ้ย
โพสวะโภชนะ อุตตมะลาภังไม่หัง สัพพสิทธิหิตังโหตุ เลิกตีตังโภชนังย่อเยิน ซึ่งเขาตอกดอกไม้ผ้าเข้าเต็งตา หอดย่ามทีเดือดยีให้ท่านกา เอิดทุนล่างแต่งต่างขึ้นเข้า อีสานนครศิลป์เอามาเว้าให้ซุ่มเจ้าให้กินที อุดมดีสิ่งโหลดม้วนผ่ายืนถวย ให้ลูกเต้าอยู่สุขกินเย็นเด้อ ในบุญพ้นอย่าหอนตกลงได้ เต็มอยู่เราอังสาล้นเลือดปากและทองยิ้มได้สุยามเด้อแม่โคศกเด้อสาธุ แห่